สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการ Max Motor คิดสู้ยานยนต์ครับ ผมอยู่ในงาน Motor Expo นะครับ ซึ่ง งานเนี่ยจบไปแล้วนะครับ ก็มีอีกหลายเรื่องที่อยากจะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องของวงการยานยนต์นะครับ
ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิต พิชิตโลก ตั้งแต่ปี 2567 นี้ค่ายรถยนต์จากญี่ปุ่นในประเทศไทย คงต้องเร่งปรับตัวให้ทันกับการเข้ามาช่วงชิงตลาดของรถยนต์ประเภทไฮบริด eHEV Plug-in Hybrid PHEV และรถพลังงานไฟฟ้า หรือ BEV จากจีน แนวโน้มรถยนต์ประเภทที่มาด้วยเครื่องยนต์สันดาปล้วนๆ 100% คงต้องเริ่มหดตัว และถูกแทนที่ด้วยเทคโนโลยีไฮบริดและ EV Honda Automobile ประเทศไทย เป็นแบรนด์หนึ่งจากญี่ปุ่นที่ได้ประกาศตัวเข้าสู่การเปลี่ยนนี้อย่างชัดเจน ทั้งการทำตลาดรถ EV ในรุ่น Honda EN1 รถพลังงานไฟฟ้า 100% เปิดไลน์ประกอบในประเทศ และกำหนดขายอย่างเป็นทางการในไตรมาสแรกของปี 2567 โดยรถรุ่นนี้ถูกนำมาเผยโฉมเป็นโมเดลต้นแบบในงานมอเตอร์โชว์ต้นปี 2566 ที่ผ่านมาหรือการมุ่งหน้าสู่ตลาดรถยนต์ไฮบริด eHEV ในรถยนต์ทุก segment ในตลาดประเทศไทย ตั้งแต่ Honda City รถยนต์นั่งขนาด subcompact ไปจนถึง Honda Accord รถยนต์นั่งขนาดกลาง รวมถึงกลุ่มรถยนต์ SUV ขนาด Compact อย่าง Honda CR-V และรถยนต์แบบ Crossover ขนาด Subcompact HR-V ครับ สำหรับในตลาด EV นั้นฝ่ายประชาสัมพันธ์ Honda Automobile ประเทศไทยบอกว่า Honda ได้เริ่มเปิดสายการผลิต Honda EN1 เมื่อต้นเดือนธันวาคม 2566 ที่ผ่านมา ณ โรงงาน Honda ศูนย์อุตสาหกรรมโรจนะ จังหวัดปราจีนบุรี และถือเป็นแบรนด์รถยนต์ญี่ปุ่นแรกที่เริ่มเดินสายการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย ภายใต้มาตรฐานการผลิตด้วยเทคโนโลยีอันล้ำสมัยระดับโลกของ Honda นับเป็นก้าวสำคัญของ Honda ที่แสดงถึงความเชื่อมั่นว่า Honda ยังคงให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการดำเนินธุรกิจในประเทศไทย ทั้งยังเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่อุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศไทย ทั้งจากการผลิตและการใช้ชิ้นส่วนในประเทศไทย ตอกย้ำความเป็นผู้นำที่เดินหน้าตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายแก่ผู้บริโภคชาวไทย ด้วยการส่งมอบเทคโนโลยีการขับเคลื่อนที่ครอบคลุม ทั้งเครื่องยนต์สันดาประบบขับเคลื่อน Full Hybrid eHEV และล่าสุดกับระบบขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ 100% ทั้งนี้ Honda ได้เตรียมเดินหน้าสู่เป้าหมายปีพ.ศ.
2573 ในการผลิตและจำหน่ายยนตรกรรมที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า BEV ด้วยสัดส่วนไม่น้อยกว่า 2 ล้านคันทั่วโลกครับ ขณะที่เครื่องยนต์ Full Hybrid eHEV แม้ว่าจะเพิ่งเริ่มเข้าสู่ตลาดเมืองไทยได้ไม่นาน แต่การพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์และเทคโนโลยีไฮบริดมีความก้าวหน้าอย่างมาก ระบบการทำงานแบบผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้า รวมถึงเกียร์เป็นไปได้อย่างสมบูรณ์ทำให้ช่วยทั้งเรื่องของความประหยัด และเพิ่มสมรรถนะให้กับเครื่องยนต์ขนาดเล็ก ซึ่ง ฮอนด้า เลือกใช้เครื่องยนต์ 1.5 ลิตร ให้เทียบเท่ากำลังจากเครื่องยนต์ขนาดมากกว่า 2 ลิตร รวมถึงการลดการปล่อยค่าไอเสีย หรือมลพิษสู่ธรรมชาติได้อย่างมาก คงต้องติดตามผลการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของ ฮอนด้า ในตลาดรถยนต์นั่งเมืองไทย ที่ต้องแข่งขันกับรถจากญี่ปุ่นด้วยกัน โดยเฉพาะคู่แข่งสำคัญคือ Toyota และการต้องแข่งกับรถ EV จากจีน ซึ่งมีแนวโน้มทยอยเข้ามาเปิดตัวในเมืองไทยอีกหลาย ๆ แบรนด์ในปี 2567 นี้แหละครับ
Member of the global community, Tripetch Group acknowledges the significance of sustainability and social responsibility. Our companies intend to create a more sustainable future by balancing economic growth and the well-being of our environment and society. Core business is the distributor of automobiles. It creates
Max Motor.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ไม่ปล่อยให้เป็นแค่ฝัน เพราะการลงมือทำเร้าใจกว่าเยอะ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าใจเรากล้าพอ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ
Feel the drive.
ตัวตนใหม่ที่จะปฏิวัติทุกสิ่งที่เคยเชื่อ The Disruptor ปฏิวัติความเชื่อ All New Mitsubishi Triton.
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ
Feel the drive.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max.
Max Motor ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิต พิชิตโลก นอกจากโครงการกิจกรรมเพื่อสังคมอันโด่งดังอย่าง อีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตแล้ว กลุ่มตรีเพชรโดยบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัด ยังมีกิจกรรมส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ภายใต้โครงการตรีเพชรกรุ๊ป Save the Earth ต่อเนื่องเป็นปีที่ 7 เพื่อตอกย้ำการเป็นนิติบุคคลที่ดีและสร้างสังคมที่ยั่งยืนครับสำหรับกิจกรรมครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อต้นเดือนธันวาคม 2566 ที่ผ่านมา โดยได้เชิญชวนผู้บริหารและพนักงานกลุ่มตรีเพชรกว่า 120 คน ร่วมกันปลูกต้นไม้ ยิงเมล็ดพันธุ์ปลูกป่า และทำฝายชะลอน้ำณอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีครับ
So, as a responsible member of the global community, Tripetch Group acknowledges the significance of sustainability and social responsibility. Our companies intend to create a more sustainable future by balancing economic growth and the well-being of our environment and society. Our core business is the distributor of automobiles. It creates greenhouse gas from our daily operation. So we collect the data and try to reduce it by monitoring and put effort for positive change. To emphasize the issues, we set the environmental and social concern factors in many policies and guidelines, and implement them in real practice. For the environmental part, we initiated the Tripetch Group Save the Earth project to raise staff awareness and promote sustainable culture, not only in Tripetch Group, but also to expand to community and society. Furthermore, since the year 2016, we have improved our energy and resources system to be eco-friendly. Besides the company's effort, all staff also continuously improve their operations to streamline work processes, to align with digital transformation and operational transformation.
For the society part, we will continue to be a good corporate citizen and contribute to communities through various ongoing projects. Isuzu gives water for life. We have provided a clean drinking water system with a water station building to schools in remote areas across the country. Isuzu Group Foundation. One of our activities in this project is to grant scholarships to students and disabled students nationwide. These are a few examples of our ongoing efforts to make a positive impact on society, and we have many more projects in progress.
ทั้งนี้โครงการตรีเพชรกรุ๊ป Save the Earth ได้ริเริ่มขึ้นเมื่อปี 2559 เป็นโครงการเพื่อสิ่งแวดล้อมที่คำนึงถึงทั้งด้านฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ ผ่านการปรับปรุงระบบพลังงาน และทรัพยากรต่างๆ ให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และยังเสริมสร้างความตระหนักรู้ของพนักงาน และส่งเสริมวัฒนธรรมเรื่องความยั่งยืน อาทิการปรับปรุงและยกระดับอาคารสำนักงานใหญ่ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด โดยติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ใช้หลอดไฟ LED มีระบบบริหารจัดการและควบคุมอาคารอัตโนมัติ การใช้แผ่นกรองอากาศประสิทธิภาพสูง และติดตั้งหลอด UVC ในระบบปรับอากาศ ผ่านเกณฑ์มาตรฐานด้านการใช้พลังงาน และด้านคุณภาพอากาศภายในอาคารครับ
We have to continue doing more to make a greater change. Firstly, we need to review our current practices to ensure that they align with sustainable management principles. Secondly, through the Tripetch Group Save the Earth project, we encourage staff to participate all activities because we believe that every action, both saving resources and reducing waste, can create more sustainable future for everyone. Lastly, we intend to expand our efforts to the community through CSR activities. As we are working on this sustainability journey, let's remember that each action, big or small, contributes to a brighter and greener future. We can make an impact for generations to come. Let's continue this journey together.
Did you see the video message from Mr. Hata? It is present in the S1. It reminds us why we need to embrace CSR management. We have created a project called Toyopet Group Save the Earth. It consists of hardware part and software part for a greener future. For the hardware part, firstly, I will talk about our headquarters office buildings. They are over 25 years old, but still efficient and resource effective. However, we upgraded the chiller model and changed the lighting to LED for more energy saving. We also installed solar cells on the rooftop of the car parking building, generating power of 15,000 kilowatt-hours per month. Moreover, we plan to implement solar roof at the Minburi Bus Center this year. These are some of our improvements that can reduce greenhouse gas emissions. And we continue such efforts for a sustainable future. In terms of the software part, we try to create saving habits and environmental awareness to all staff since the first working day. Also, we continuously raise awareness every day through PR and presenter cartoons. Besides, we also arrange special activities such as waste recycling. In an innovative way of waste separation, it helps emphasize the importance of environmental conservation. Every year, we organize a donation activity to which staff can contribute news items for others. In 2020, we joined with the Thai Red Cross Society's Children's Village. We donated energy-saving equipment and shared knowledge about waste separation to children. In addition, we installed solar lamps along Phahonyothin roadside last year, promoting clean energy to the nearby community. With many initiatives we have done, we received prestigious awards such as the Thailand Energy Awards in 2019, the ASEAN Energy Awards in 2019, and the MEA Energy Awards in 2022. These awards reflect our efforts in this journey, and we look forward to participating in upcoming awards. Even though we have done so many CSR activities, we will still continue and strengthen them to build a sustainable society.
This year, we established the Tripetch Group Donation Center and plan to encourage staff to donate throughout the year. And this is just some activities. We do have exciting plans for more activities in the near future, for sure. This video is our endeavor to persuade you, our Tripetch community, to understand us, join us, and help us. Let's get it started right now and be a part of us to embrace sustainability for a better future.
สำหรับกิจกรรมปลูกต้นไม้และยิงเมล็ดพันธุ์ปลูกป่าในจำนวนเท่ากับพนักงานในกลุ่มตรีเพชรคือ 3,311 ต้น ซึ่งสามารถช่วยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ 39,732 กิโลกรัม CO2 ต่อปี และทำฝายชะลอน้ำเพื่อกักเก็บน้ำในหน้าแล้ง ลดการพังทลายของหน้าดิน โดยอีซูซุเชื่อมั่นว่าจากกิจกรรมต่างๆ รวมถึงการรณรงค์ให้พนักงานมีจิตสำนึกด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ได้สะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจอันแน่วแน่ และจะยังคงดำเนินต่อ และทำให้กิจกรรมเหล่านี้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น เพื่อสร้างสังคมที่ยั่งยืนสำหรับคนรุ่นต่อไปครับ
Max Motor
Talk about it.
หมุดหมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุด
The new Mu X. Be uncharted.
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ ไม่รู้จบ
Feel the drive.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
อะไรที่ชีวิตเราตามหา ความภูมิใจทุกการเคลื่อนไหว
Hey Google.
สุนทรีในทุกสัมผัส พลังที่ไปได้อย่างไร้ข้อจำกัด สู่คำตอบของทุกสิ่ง All New Honda Accord Needn't Find More.
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ไม่ปล่อยให้เป็นแค่ฝัน เพราะการลงมือทำเร้าใจกว่าเยอะ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าใจเรากล้าพอ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ
Feel the drive.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max.
Max Motor
ก้อง IP NWP
ช่วงนี้เรามาทำความรู้จักรถยนต์ Mazda 6 รถยนต์นั่งขนาดกลางของ Mazda Sales ประเทศไทยนำเข้าจากญี่ปุ่นแบบ CBU ซึ่งเป็นการทดลองทำตลาดในกลุ่ม D Segment ระดับเดียวกับ Toyota Camry และ Honda Accord ในประเทศไทยครับ รถยนต์ Mazda 6 นำเข้ามาให้ลูกค้าได้จองไปในช่วงจัดงานมหกรรมยานยนต์ 2023 ที่ผ่านมาจำนวน 100 คัน ซึ่งมันถูกจองหมดในเวลาอันรวดเร็วครับ คุณทาดาชิ มิอุระ ประธานบริหารบริษัท Mazda Sales ประเทศไทยจำกัดบอกครับว่า Mazda 6 คือแบรนด์ไอคอนสำคัญของ Mazda ภายใต้สโลแกน Zoom Zoom นับตั้งแต่ Mazda 6 Generation แรก หรือที่รู้จักในชื่อ Mazda Atenza ในประเทศญี่ปุ่น วางจำหน่ายเมื่อปี 2545 เรียกได้ว่าเป็นรถยนต์นั่งขนาดกลางที่เติมเต็มความสุขในการขับขี่ให้กับลูกค้าได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ แม้ว่า Mazda 6 ผ่านการออกแบบใหม่ทั้งหมดมาแล้ว 2 ครั้ง แต่ยังคงเอกลักษณ์ตัวตนที่ชัดเจนในด้านการส่งมอบความสุขในการขับขี่ ด้วยการนำเสนอคุณค่าในระดับสากลที่รถยนต์สามารถมอบให้ได้อย่างต่อเนื่อง จึงทำให้รถรุ่นนี้ได้รับความนิยมและกลายเป็นรถที่ส่งมอบความสุขให้กับลูกค้าทั่วโลกมาแล้วกว่า 4 ล้านคันครับ สำหรับ Mazda 6 รุ่น 20 Anniversary Edition ที่นำเข้ามานี้ เป็นรถโมเดลเดียวกับที่วางจำหน่ายในประเทศญี่ปุ่น และผลิตจากโรงงาน Mazda ประเทศญี่ปุ่น ยังคงความสนุกสนานในการขับขี่สไตล์ Mazda เอาไว้อย่างเต็มเปี่ยม ผสานกับการออกแบบที่มีสไตล์ทำให้เกิดรูปลักษณ์อันสง่างาม พิถีพิถันใส่ใจในทุกรายละเอียด จนกลายเป็นรถยนต์ที่ไม่ธรรมดา และให้สมรรถนะการขับขี่ที่ดีเยี่ยมครับ ด้านคุณทีเพิ่มพงพันธ์รองประธานบริหารอาวุโสบริษัท Mazda Sales ประเทศไทยจำกัดบอกครับว่า Mazda 6 20 Anniversary Edition เป็นรถยนต์ที่ได้รับการพัฒนาปรับปรุงใหม่ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นด้านสมรรถนะในการขับขี่ เทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ และฟีเจอร์อำนวยความสะดวกสบายต่างๆ ที่เพิ่มเข้ามาอย่างเต็มรูปแบบ รวมถึงรูปลักษณ์ภายนอกที่ถูกออกแบบให้มีความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวในรูปแบบสปอร์ตซีดาน 4 ประตู โดดเด่นด้วยล้ออลลอยขนาด 19 นิ้ว ไฟหน้าแบบ LED และหลังคาซันรูฟไฟฟ้า มาพร้อมเครื่องยนต์ Skyactiv เบนซิน 2.5 ลิตร เจเนอเรชันใหม่ พร้อมเทคโนโลยี Cylinder Deactivation อัจฉริยะที่เปิดตัวเป็นครั้งแรกในประเทศไทย โดยระบบสามารถคำนวณและลดการทำงานของกระบอกสูบตามความเหมาะสมในแต่ละช่วงความเร็วจาก 4 สูบให้เหลือเพียง 2 สูบ ส่งผลให้ประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันถึง 14.3 กิโลเมตรต่อลิตร ให้กำลังสูงสุด 192 แรงม้า และทำความเร็วสูงสุด 223 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ มันมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ Skyactiv 6 Speed และ Manual Mode ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ MRCC แบบ Stop and Go ปรับเพิ่มลดความเร็วตามรถคันหน้าแบบอัตโนมัติจนถึงจุดหยุดนิ่งครับ ภายในตกแต่งอย่างประณีตด้วยวัสดุคุณภาพสูง พรีเมียมทุกจุดสัมผัส รวมถึงเบาะหนังเนปป้าสีแทน ระบบเสียง Bose คุณภาพพรีเมียม ระบบแสดงภาพ 360 องศารอบทิศทาง พร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัย iActive Sense ครบทุกระบบ พร้อมสัญลักษณ์บ่งบอกความพิเศษบริเวณต่างๆ ของตัวรถ ได้แก่สัญลักษณ์พิเศษครบรอบ 20 ปี ที่พนักพิงศีรษะเบาะคู่หน้า และชุพรมปูพื้นห้องโดยสาร ป้ายสัญลักษณ์พิเศษครบรอบ 20 ปี ที่ซุ้มล้อหน้าซ้าย ขวา และกุญแจรีโมทตามสีภายนอก บ่งบอกถึงการเฉลิมฉลองโอกาสครบรอบ 20 ปีครับ รถยนต์รุ่นนี้ Mazda มุ่งเจาะกลุ่มลูกค้าระดับพรีเมียม นักธุรกิจชั้นแนวหน้าของเมืองไทย ผู้บริหารระดับผู้นำสูงสุดขององค์กร แฟนพันธุ์แท้ Mazda และผู้ที่ชื่นชอบคาแรคเตอร์ของรถยนต์ Mazda ที่มอบความสนุกสนานในการขับขี่ อันเป็นเอกลักษณ์ที่ชัดเจน ถ่ายทอดภาพลักษณ์ของกลุ่มเป้าหมายได้อย่างลงตัวแหละครับ
ในช่วงการเดินทางเนี่ยก็ขอให้ขับขี่กันอย่างมีสตินะครับ เมาไม่ขับแล้วก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ผมลาด้วยบรรยากาศของ Mazda 6 นะครับตัวนี้เป็นรถยนต์นั่งขนาด ใหญ่ เรียกว่าเป็นขนาดกลางแล้วกันนะฮะเพราะว่า Mazda 3เป็นขนาด compact กันนะครับ ตัวนี้ Mazda เขานำเข้ามาจำหน่ายประมาณ100คันนะฮะเป็นรุ่นครบรอบ 20 ปีของเขานะฮะ ก็ ต้องดูอีกครั้งนะครับว่าหลังจากนี้มาสด้าจะมีนโยบายยังไงเกี่ยวกับรถรุ่นนี้นะครับ เพราะว่า100 คันถูกจับจองไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนรายการทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณผู้ชมติดตามชมรายการ Max Motor ของเรานะครับ รายการของเราออกอากาศทุกวันพุธเวลา 10:30 นที่ช่อง 5 กดหมายเลข 5 แล้วก็ทาง YouTube Channel อย่าง Max Motor TV และเว็บไซต์ maxmotor.com ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ